สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ 13-19 มิถุนายน 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวมีนจะมีความเป็นผู้นำในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ มีความนิ่ง มีความสงบรอบคอบในตัวเอง มีความมั่นคงนะคะ ทางอารมณ์หรือว่าทางใจมากขึ้น ภาพรวมการทำงานนะคะ เหมาะกับการเป็นผู้นำหรือการที่ต้องควบคุมจัดแจงรับผิดชอบงานนะคะ คุณจะเคลียร์งานขจัดปัญหาได้ดีนะคะ บางรายเกี่ยวข้องกับการต่อสู้เพื่อความสำเร็จ เรื่องของอำนาจ เรื่องของชื่อเสียงเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งชาวมีนนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้รับความก้าวหน้าหรือว่าชัยชนะนะคะ เหนือ คู่แข่งเกิดขึ้นได้นะคะ คุณเองก็จะเป็นบุคคลสำคัญนะคะ ในกลุ่มการงานหรือว่ากลุ่มบริษัทหน้าที่องค์กรต่างๆ เป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้างได้นะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้อง บริหารจัดการให้ดีนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกน้องบริวารเกิดขึ้น หรือมีความจำเป็นเรื่องของรายจ่ายเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้สติรอบคอบนะคะ จะผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้ค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะ ความดันโรคหัวใจ อาการเรื้อรัง หรือว่าโรคประจำตัวเกิดขึ้น หรือว่ากำเริบขึ้น ช่วงนี้ถ้าหากโหมงานหนักก็ต้องดูแลพักผ่อนตัวเองด้วยนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้ถ้าพบรักนะคะ เหมาะกับชาวต่างชาติต่างภาษา หรือเรื่องของอายุที่ห่างกันมากๆ หรือว่าอาชีพการงานที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วสัปดาห์นี้ความรักมีความมั่นคงลงตัวนะคะ พร้อมที่จะช่วยเหลือ มีความอบอุ่นระหว่างกันมากขึ้น รักกันมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ